หลังจากที่เย็บปะเสร็จแล้วมันเกิดการรั้งดึงย่นเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วมีวิธีการในการแก้ไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อันจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามจากนักเรียนในคอร์สนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้แก้ไขงานปะให้ลูกค้า ลูกค้าเอาผ้านะคะ มาปะแล้วเราค่ะแก้ไขจนเสร็จ มันเกิดการย่นดึงรั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยแก้ไปแล้วไม่เกิดการรั้งนะคะ แก้แล้วสวย แต่ว่าตัวเนี้ยทำไมถึงได้เกิดการย่นคำตอบนะคะ ที่อันจะตอบให้นักเรียนก่อนที่จะมาตอบคำถามอันก็ต้องหาสาเหตุก่อนนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรคำถามค่ะที่ย้อนกลับไปก็คือ 1 คือกางเกงตัวนี้เป็นผ้ายืดไหมคำตอบคือเป็นผ้ายืดคำถามที่2นะคะที่ส่งกลับไปก็คือผ้าที่ซ้อนด้านล่างค่ะ ตรงบริเวณรอยโบหรือว่ารอยแหวกรอยขาดนะคะเราผ้าอะไรซ้อนคำตอบก็คือเป็นผ้าขาวบาง ทีนี้อันค่ะก็รู้สาเหตุแล้วมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากผ้าทั้งสองส่วนเนี่ยค่ะ ด้านนอกเป็นผ้ายืด ด้านในเป็นผ้าขาวบางที่ไม่ยืด พอเราค่ะมาเย็บประกบกันนะคะ เราก็เดินเส้นถมไป มันเกิดการดึงรั้งย่นอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเนื้อผ้า2ตัวเนี้ยค่ะ มันมีความยืดหยุ่นไม่เท่ากันนะคะ มันก็เลยเกิดการดึงรั้งแล้วก็ย่น คืออันจะบอกแบบนี้ว่า ไม่ว่าผ้าอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราแก้นะคะ ไม่ใช่แค่งานปะ อย่างเช่น งานต่อขยายก็เหมือนกัน อย่างเช่นว่าแทรกผ้าขยายเข้าไปเนาะแบบใส่แล้วก็มันคับแน่นแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะแทรกผ้าเข้าไป แนะนำว่าเนื้อผ้านะคะจะต้องเป็นผ้าในแบบเดียวกันเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าลูกค้าเอากางเกงที่เป็นผ้ายืดมาแก้ เราค่ะก็จะต้องใช้ผ้ายืดในการแทรกเข้าไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าค่ะเอาเนื้อผ้าที่เป็นผ้าธรรมดา ก็ควรจะเอาผ้าธรรมดาค่ะ ที่เป็นเนื้อใกล้เคียงกันมาแทรกเท่านั้น เพราะมันจะเป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่นใกล้เคียงกันค่ะ หลังจากเย็บเนี่ยมันจะไม่เกิดการดึงรั้งแล้วก็ย่น ฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานปะหรืองานเย็บแนะนำว่าควรจะใช้ผ้าที่ใกล้เคียงกันนะคะ หลังจากแก้นะคะ มันจะไม่เกิดการดึงรั้งแล้วก็ย่นแน่นอนงานจะออกมาสวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่อาจจะยังไม่เคยเจอปัญหาก็ลองฟังปัญหาไว้เนาะเราค่ะจะได้ไม่เจอปัญหาในแบบเดียวกัน ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ